ครับคุณเกรทนอกจาก 2 รางวัลใหญ่ที่ได้จากงานนี้แล้ว
ครับ
ยังได้รางวัล Guest Pick ด้วย
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นของ
Custom Work Zon ครับผม
ครับผมที่ว่าเอารถมาโชว์
ใช่ที่มาจากต่างประเทศที่
ครับผม
Import รถเข้ามา
ครับก็คือสำนักนี้เขาก็เซียนคาเฟ่
ก็เป็นทรง custom ออกแนวประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย
ครับผมก็ถือว่าถูกใจเขาแล้วจริงๆแล้วรถคันนี้นอกจากรางวัลในงานนี้แล้วยังไปคว้ารางวัลจากเวทีอื่นมาด้วยมีอะไรบ้างฮะ
ครับผม ก็มีของ Moon Eye ครับเป็น Wicked One Lob ครับผม
ครับ
แล้วก็มีได้ของ Moon Eye อีกแต่เป็นปี 2019 เป็นเวอร์ชันแรก
ครับ
ก็เคยไปลงก็ได้คูไบมา
ครับผม พี่ครับ ครับเกรทครับในมุมมองของเกรท cafe racer มันคือยังไง
จริงๆผมก็ไม่แน่ใจความจำกัดความของมันนะ
เอาในมุมมองของเกรท
ในมุมมองผมก็คือ มันต้องเป็นทรงหมอบหน่อยๆแล้วก็เป็นทรงตูดมด
ครับ
ครับผมแล้วก็ ออกแนวซิ่งซิ่งเป็นสายซิ่งนิดนึงครับผม
ซึ่งก็คือรถคันนี้ก็ถ่ายทอดความเป็นคาเฟ่ตามความคิดของเกรทได้อย่างชัดเจนเนาะ
ใช่ครับผม อ๋อที่แบบเป็นโม่งอะนะฮะอ๋อก็ มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับผมว่าอันนั้นมันก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันอันนั้นก็เขาเรียกว่าถ้าตามอิงประวัติศาสตร์มันก็ เรื่องการแข่งขันพวก aerodynamic พวกนั้นนะครับผม มันก็ ไม่ได้มีผลอะไรต่อพวกคาเฟ่ ก็ที่เคยพูดก็คือก่อนคันนี้จะเป็นคัน CB กรรมการเคยพูดไว้ว่า ถ้าจะใช้ อะไหล่ที่มีแบรนด์อย่างเงี้ยเอาเป็นอะไหล่ตัวเองดีกว่า ทำที่เราสร้างเองดีกว่าครับผมจริงๆมันเขาเรียกว่าไงถ้าเวลาทำมันไม่นานหรอกครับแต่เขาเรียกว่าผมพูดง่ายๆว่าผมก็ดองรถตัวเองไว้ <laughs> ยังไม่ว่างทำก็มันก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะตั้งแต่ 2017 ถึงเนี่ยจนกว่าจะจบอะก็หลายปีอยู่ครับผมก็ประมาณ 6-7 ปี
เรียกว่า 7 ปีกับ 3 เวอร์ชันที่เปลี่ยนแปลงกว่ามันจะมาถึงวันนี้
ใช่ครับ7ปีใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับตอนนี้ก็มาอยู่กับอีกหนึ่งรถที่ได้รางวัลจากงาน Bangkok Hot Rod ปีล่าสุดนะครับสวัสดีครับคุณเกต
ครับสวัสดีครับ
คุณเกตแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อเกสนะครับ JCC
เกตรถคันนี้ได้รางวัลอะไรมาครับ
ได้ Best Detail Work แล้วก็ Best Cafe Racer ครับผม
ครับผมโอเคก็ถึงคว้าไปถึง2รางวัลในงานนี้นะครับแต่ก่อนที่จะมาดูรายละเอียดของรถคันนี้
ครับ
คุณเกตเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มต้นกับการ custom รถตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ก็ กล่าวถึงตอนแรกก็คือผมคลุกคลีอยู่กับรถตั้งแต่ยังเด็กๆเลย เพราะว่าพ่อเขาเป็นคนทำอู่มาก่อนทำรถพวก
ครับ
custom มาก่อนเนี่ยฮะ ผมก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กเลยครับผม พอมาเริ่มทำจริงๆก็ประมาณม.ปลายครับ15-16ประมาณเนี้ยก็เริ่มมาเล่นรถ
ครับ
ครับผมแล้วก็พอเรียน ไม่ได้เรียนแล้วก็มาทำรถพอประมาณ20ประมาณเนี้ยก็เริ่มมาทำงานแล้วครับผม
ครับ จำได้ไหมคันแรกที่เริ่มสร้างเลยของตัวเอง
จำได้ครับผม
คันนั้นเป็น
ก็คือเนี่ยยังอยู่นี่คันนี้ครับผม
ฮะ ครับผมเป็น
ก็เป็นตอนแรกผมไปดู ซีรีส์ของ ในซีรีส์ฝรั่งอะที่มันเกี่ยวกับของ Harley Davidson นะครับผม
ครับ
ก็อินชอบก็เลยสร้างเป็นทรง
ฮะ
board track รถแข่งในลู่อะครับผม
อ่า
แต่ทำเป็นหน้าแหนบหลังแข็งประมาณนั้นนะครับ
ครับ คันนั้นคือสร้างเองทั้งคันเลยหมายถึงตัวโครงสร้าง main frame
ใช่โครงสร้างเหมือนเอาโครงจักรยานมาดัดแปลงมาเล่นเองก่อนแล้วก็มีพ่อช่วยทำบ้างก็ตอนนั้นยังไม่เป็นอะไรเลยอย่างงี้
อ๋อ ครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะที่เริ่มทำคันแรก
ก็ประมาณม2ม3อะ14 15ประมาณนั้นนะ
อืม ครับผมยังโดดหนังยางอยู่เลย
คันแรก <laughs>
ตอนนั้นคันแรกจำได้ไหมใช้เครื่องอะไรครับตอนนั้นที่มาทำ
ตอนแรกที่เริ่มมันจะเป็นเครื่องตัดหญ้า
อ่า
แล้วมัน ทำไปแล้วมันวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ออก
ครับ
ก็เลย ได้เครื่องเป็นเครื่อง Y80 ก่อนเป็น2 จังหวะ
อ่า ครับ
แล้วก็เล่นจนพังแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเครื่องจีนเอามาใส่
ฮะ
ก็พอวิ่งสนุกสนุกได้อยู่ครับผม
ครับผมก็คือไอ้บนโครงสร้างคันแรกที่เราสร้างเปลี่ยน3เครื่องเลยกว่าที่จะขี่ได้ขี่เล่นได้
ใช่ครับมันจะขี่เล่นได้ครับผม
ครับผมแล้วหลังจากนั้นมาเริ่มจริงจังกับการ custom รถช่วงไหนยังไง
ก็ช่วงมปลายครับผมประมาณม4เอ้ยประมาณม5ม6
ครับ
ก็17 18ประมาณเนี้ยครับ
ฮะ
ก็เริ่มเอา SR ซื้อเครื่องมาก่อน
ครับ
แล้วก็เริ่มดูแบบดูอะไรจากฝรั่งนะครับผมก็แล้วก็ใส่จินตนาการของเราไปด้วย
ครับ
เราก็วาดแบบ1ต่อ1สเกล1ต่อ1แล้วก็เริ่มดัดเริ่มสร้างขึ้นมาครับผม
อ่า ครับ
ทรงแรกมันก็จะมันเขาเรียกว่ามันจะคือกับทรง รถคันแรกที่สร้างครับเพราะเป็นทรงวินเทจออกวินเทจหน่อยเป็นหน้า
อ่า ครับ
Springer
อืม
ก็คือคันนี้เนี่ยจะเป็นหน้า Springer
อ่า
ก็สร้างขึ้นมา เสร็จประมาณ18 19เนี่ยนะครับประมาณเนี้ยแล้วก็ไปขี่เที่ยวออกทริป
ครับ อ่า
หัดออกทริปใหม่ๆครับผม
ครับ จากคันแรกที่สร้างก็คือมีแค่เครื่อง SR เป็นสารตั้งต้น
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็คือขึ้นโครงแบบ
ใช่ใช่ครับผม
อ่า ทราบว่าไอ้คันนี้มันเริ่มต้นโปรเจกต์ตั้งแต่ปี 2017 ใช่ไหม
ใช่ครับ10 2016 2017ประมาณเนี้ยครับผม
ครับ อ่า เคยแอบดูในโปรไฟล์ก็คือวาดภาพบนกระดาษเลยแล้วก็ขึ้นตามนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผมวาด1ต่อ1เลยครับ
ครับ ครับผมตอนนั้นใช้เวลานานขนาดไหนครับในการสร้างไอ้ที่มันเป็นโฉมแรก
ก็ เขาเรียกว่าไงผมก็กำหนดระยะเวลาไม่ถูกเพราะว่าผมก็เรียนอยู่ด้วยทำเป็นงานอดิเรกประมาณนั้นนะครับ
อ่า ครับ
หัดเล่นหัดสร้าง
อ่า
ก็ประมาณ ปีหนึ่งได้มั้งครับถ้าจำไม่ผิด
อ่า ครับก็คือทำไปเรื่อยๆโดยมีเรียกว่ามีคุณพ่อช่วยแนะนำ
ใช่มีคุณพ่อเป็นคนคอยไกด์คอยดูว่า มันต้องโครงสร้างมันต้องดามเหล็กแข็งตรงนี้ให้มันแข็งแรงตรงนี้
อ่า ครับ
ประมาณนั้นนะครับผม
ครับ และจากโฉมแรกที่ทำไปยังมีการปรับเปลี่ยนไปอีก
ใช่ครับก็ขี่เที่ยวสัก2-3
ฮะ
ปีประมาณนี้ก็เปลี่ยนโฉม
ครับ
เป็นโฉมที่สอง ก็แต่งนิดหน่อยเพื่อเปลี่ยนชุดหน้าเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันทรงมันยังไม่เข้าที่ครับ
อ่า
ก็เลยไอ้ทรงนั้นก็ไม่ได้ขี่อะไรมากก็ทำแล้วก็เปลี่ยนต่อเลยเพราะว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ อ่า
แล้วสุดท้ายก็มาวาดรูปสเก็ตแบบแล้วก็มาเป็นทรงนี้ครับผม
อ่ามาเป็นโฉมที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน
ใช่ใช่ครับผม
ครับแต่ก่อนที่จะมาดูคันนี้ไปนี้อีกแล้วเกรทได้ไปร่วมในเรื่องอะไรอะเวทีการแข่งขันการประกวดตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ประมาณ 2019 2020 ประมาณเนี้ยครับผม
ครับ
ก็ ก่อน ก็เขาเรียกว่าผมไม่ได้ทำคันนี้ตลอดผมก็โดดไปเล่นคันอื่น
อ่า
ก็จะมี คันที่เป็น เครื่อง CB 750แล้วก็ทำเป็นทรงมังกี้ครับผม
ครับ
ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็เอาไปประกวด
ครับ
งาน BMF ครับผม
ครับผมอันนั้นคือคันที่ส่งประกวดคันแรก
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่คันที่ได้รางวัลปัจจุบันนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
คันนั้นแล้วส่งเวที BMF ได้รางวัลอะไรยังไงมาบ้าง
ได้ที่สามได้ที่สามของไซส์ อะไรวะ freestyle heavyweight ครับผม
อ่า
แล้วก็ได้ Guest Pick ของ Art of Speed ครับผม
ครับ
ได้มาสองรางวัล
ครับก็ถือว่าเวลานั้นก็เป็น builder หน้าใหม่เลยวัยรุ่นเลยนะฮะ
หน้าใหม่เลย ใช่ครับ
ตอนนี้ผ่านจาก รถรางวัลเวที BMF แล้วมาถึงคันนี้พระเอกของเราวันนี้
ครับผม
ครับคันนี้ก็คือยังเป็นเครื่องพื้นฐานเครื่อง SR
ใช่ครับ
ครับ ตัวโครงสร้าง main frame มีการแก้ไขจากเวอร์ชันแรกยังไงบ้างไหม
ก็ตัวเฟรมตัวอะไรก็ แทบไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนส่วนเปลี่ยนชุดหน้าเปลี่ยนถังแล้วก็เปลี่ยนท้ายครับผม
ฮะ ครับ
ที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็พักเท้าก็แก้ใหม่ครับ
แล้วคันนี้ตอนที่ปรับเป็นโฉมที่3โฉมปัจจุบันเนี้ยตอนนั้นตั้งใจเลยไหมว่าจะส่งประกวด
ใช่ครับตั้งใจว่าจะไปล่ารางวัลนะ
ครับแล้วคอนเซปต์ที่วางไว้ครับสำหรับคันนี้
ก็คอนเซปต์ ก็ ที่ผมเลือกว่าผมจะทำเป็นสีโครมเอ้ยเป็นโครเมียมอะครับผม
ฮะ
เพราะว่าผมเป็นช่างเหล็กไงผมก็อยากจะโชว์ฝีมือศักยภาพตัวเอง
อืม
โชว์งานตัวเองอะพูดง่ายๆ
ครับ
ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำสี
อ่า
แล้วก็อยากให้มันดูแบบเท่ๆเพราะว่าผมก็อยู่กับ
ครับ
chopper มาตั้งแต่เด็กครับผมก็แบบโอ้
ฮะ
เห็นมาตั้งแต่เด็กกับ chopper
ฮะ
ก็เลยแบบ เลือกมาทางเป็นคาเฟ่ดีกว่าแบบเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะว่ามันสายออกสายซิ่งหน่อยๆ
ครับ อ่า เลยเราก็ฉีกแนวจากที่เห็นมาเป็นประจำ
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้การสร้างงานที่เป็นโครเมียมเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรข้อจำกัดรูปประสรรคปัญหายังไงบ้างฮะ
ก็มันจะเป็นความยากฮะเพราะว่าถ้าสมมุติโครเมียมถ้าเราทำงานเหล็กไม่เรียบเงี้ย
ครับ อ่า
มันก็จะเห็นเป็นลูกมะกรูดเป็นเห็นผิวเลยฮะ เพราะว่าถังที่ตีมาก็คือเคาะด้วยมือทั้งหมด
อ๋อ ครับ
มันก็จะเรียบเนียนเป็นเหมือนกระจกไปเลยครับ
อ่าอย่างตัวนี้โครงสร้างเป็นเฟรมเดิมสิ่งที่สร้างใหม่ที่เปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชันแรกเวอร์ชัน2มันอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ก็คือชุดหน้าทั้งหมดเลยล้อเลอะทำใหม่หมดแล้วก็แผงคอก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับผม
ฮะ ฮะ
ปกติแผงคอโช้คมันจะเป็นแบบตรงๆขึ้นมาใช่ไหมเราดัดเป็นคอขวดเหมือนคอสปริงเกอร์ครับผม
ครับ อ่า หมายถึงดัดไอตัวแกนโช้คนี่เหรอครับ
ก็คือทำเป็นตัวเสริมหลอกขึ้นมาครับผม
ครับ
แล้วก็มันจะดูกลืนเหมือนโช้คเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่า
อ๋อ
ก็คือแบบเป็นลูกเล่น
ครับ
detail เล็กๆน้อยๆครับผม
ครับซึ่งไองานแบบนี้จริงๆแล้วบ้านเรามันมีเยอะไหมการดัดแปลง
มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับถ้า
อ่า
ที่เห็นก็แบบเขาก็ดัดแต่ว่าเขาเรียกว่าไงมันก็ไม่ได้ smooth อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นครับ
อืม ครับ มาถึงไอ้ตัวถังซึ่งเป็นไฮไลท์ของมันเหมือนกันถังตัวนี้เป็นถังที่เรามีแบบปั๊มอยู่ใน
ใช่ครับ
shop ไหมหรือ
ไม่มีครับไม่มีก็คือปั้นโฟมเหลาโฟมแล้วก็ทำแบบเคาะขึ้นมาใหม่ครับผม
อันนี้คือ ครับ อ่า
เคาะเก็บมือทั้งหมดครับ
อืมไอกระบวนการสร้างถังนี่อย่างที่คุณเกสเคยโพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ที่มันเป็นไอ้อะไรนะแอนิเมชันนะครับผม
กับ แอนิเมชันนะ อ่าอันนั้นเฟี้ยว
อันนั้นก็เป็นถ่ายเล่นๆนั่งถ่ายแต่รูป
ครับผม อ่า ใช้เวลาเหมือนกันนะไอ้เรื่องเวลาถ่ายอันนึงแล้วเวลาในการสร้างกว่ามันจะออกมาสมบูรณ์
ใช่ครับ ใช่ คือถังครับอ๋อก็
ตัวถังเนี่ยครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับผม
อ๋อ
ก็ถ้าทำทุกวันก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับก็ถือว่าไวมากนะฮะ
ครับผม
แล้วตอนนี้มาส่วนในส่วนของช่วงท้ายช่วง subframe เบาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้
ก็คือ ทำมาจากเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นเราเหลาโฟม
ครับ
แล้วเราก็วาดแบบทำแบบกระดาษ
อ่าอ่า
แล้วก็ทำตัวแกนโครงสร้างข้างในครับมันจะเบานะอันนี้ไม่ได้หนักนะครับ
อ่าฮะ
มันเหมือนเราเอาเหล็กมาประกอบเป็นกล่อง
ครับ
ครับผม
อ่าอ่า ตอนนี้ในส่วนของการวางตำแหน่งท่านั่งคุณเกสออกแบบมันยังไงเรื่องมุมองศาโช้คหน้าโช้คหลัง
ก็เขาเรียกว่าไงมันก็ผมไอ้นี่มาจากคอฮาร์เลย์ครับผมสเปคเพราะว่าสเปคอะไรผมเอาเป็นของฮาร์เลย์หมดเลย
อ๋อคือการวางสเกลต่างๆเนี่ยมีต้นแบบมาหน่อยหนึ่ง
ก็ มีใช่ครับ
อ่าอ่า
ก็มาตรฐานเอาแบบ
ครับ
โครงสร้างมาตรฐานครับผม
อ่าอ่าอ่าไอความที่มันได้รางวัล Best Detail เนี่ยมันน่าจะอยู่ด้วยในส่วนของงานประกอบเก็บรายละเอียดต่างๆสังเกตนะว่ารถคันนี้ไม่เห็นสาย
ครับผม ใช่ครับไม่เห็นสายไม่เห็นคันเร่งอะไรเลย
อะไรเลย ใช่อันนี้ก็คือออกแบบซ่อนไว้
ใช่ครับผมซ่อนไว้หมดเลย
ฮะ ฮะ
แล้วก็พวกคลัตช์ก็เอาเราก็มาแปลงใหม่ระบบใหม่
ครับ
แปลง
ระบบคลัตช์เราไม่เห็นก้านคลัตช์แล้วตัวนี้เป็น
ใช่ ก็เป็นก้านคลัตช์เนี่ยแหละแต่เราทำหลอก
ฮะ อ่า
เราแอบไว้ด้านข้างเป็นอยู่มันจะอยู่ข้างเนี้ยครับผม
ครับ มันเป็นเหมือนคันโยกมัน
เหมือน ก็เหมือนเรากำคลัตช์ปกติเลยเราแค่ย้ายตำแหน่งไม่ให้มันอยู่ข้างบนเพื่อที่จะซ่อนมัน
อ่า อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เบรกหน้าก็อยู่ที่เท้า
ฮะ
เบรกหน้าอยู่ที่เท้าตรงส้นเท้าฝั่งซ้าย
อ๋อ
แล้วเวลาเข้าเกียร์ก็เข้าปกติเหมือนเดิม
ครับ
ส่วนข้างขวาก็ปกติ
เป็นเบรกหลัง
ใช่ครับผม
ครับผมตัวนี้ มันดูแปลกตาที่ตัวล้อหน้า
ล้อหน้าครับ
ครับผมมันเป็นล้ออะไรยังไง
ก็ผมไปได้ล้อ CB 400X มาตัวหนึ่งแล้วก็
ฮะ
ผมเห็นว่ามันสวยดีตอนแรกผม
ครับ
ดูเขาเรียกว่ามีแบบในใจอยู่เป็นดุมใหญ่ๆดุมโตๆ
อ่า อ่า
แต่ผมไปดูราคาแล้วไม่ไหวเป็นดุมแม่งเป็นแสนเลยพี่
อ่ะ <laughs> อ่า
ก็เลยมันจังหวะมันพอดีด้วยไปได้ของมาแล้วผมมองว่ามันทำได้
ครับ ครับ
ก็เลยทำสร้างมันเป็นดุมเหมือนเป็นล้อแม็กแล้วผมมาผ่ามาแปลงให้มันใส่ซีลวดไอตัวไอคีบรับลมอ่ะพี่ด้านหน้า
อ่า อืม ครับฮะ
ผมปกติมันจะบานๆใหญ่ๆไม่สวยผมมาแปลงใหม่หมดแล้วก็ไอ้ฝาครอบคันนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อ ครับคือไอ้ดุม
เพราะว่าของเดิมมันจะไม่มีมา
CB ไม่ใช่หน้าตาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นี่คือเหมือน custom สร้างใหม่เลย
ใช่เหมือนสร้างขึ้นมาใหม่แค่ใช้ปั๊มเบรกข้างในมันเป็นดิสเบรกนะครับพี่ไม่ใช่ดัม
อ๋อ ครับ อ๋อเอาเหรออ๋อ
ใช่ครับ
ไอ้กรรมวิธีในการสร้างดุมดัมเบรกหน้าตัวนี้มันยากง่ายยังไงมั้ง
มันยากตรงมาต้องมาแปลง มาทำตัวรับลมมันเขาเรียกว่าของเดิมมันมาเป็นดิสอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผมมาแปลงช่องรับลมใหม่เหมือนเราผ่าแล้วก็เรามาสร้างขึ้นมาใหม่ครับผม
อ่า อืมอืม
มันยากไอ้ฝั่งขวาครับผมเพราะเหมือนกลึงขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่เลย
ครับ อืมซึ่งไอ้ส่วนนี้งานนี้ก็เป็นงานที่เราสร้างเองทั้งหมดเลย
ใช่ครับก็คือคันนี้ก็คือพูดได้เต็มปากเลยว่าจบที่ JCC ทั้งหมดนะครับผม
อ่าครับมันยังมีความพิเศษอยู่อีกทางด้านหน้าไม่รู้มันเรียกว่าอะไรตรงหน้าเครื่อง
ตรงไหนครับ อ๋อมันเป็นถัง oil ครับผม
อ๋อ
เป็นถัง oil แล้วก็ทำเหมือนเป็นอกไอ
ครับ ครับ อืม
รับลมเงี้ยครับของรถพวกรถ
ครับ
คาเฟ่สมัยก่อนนะครับผม
อ่าเพราะปกติ SR เนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะอยู่ในเฟรมอ่าแต่ตอนนี้เราไม่ได้เอาไว้ในนั้นละ
อยู่ในเฟรมใช่ครับ ใช่
ฮะไอ้ตัวนี้ก็คือออกแบบสร้างมาสำหรับคันนี้โดยเฉพาะ
ใช่ก็ใช่ครับผมก็เหลาโฟมปั้นโฟมแล้วก็สร้างขึ้นมา
อืม อืมอืมอืมก็น่าจะมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับผม
ใช่ชิ้นเดียว <laughs> ชิ้นเดียวในโลก
ครับตัวท่อแน่นอนงานสร้างที่นี่แน่ๆ
ใช่ ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็คือท่อ กรองอากาศมันจะล้อมาเป็นเหมือนท่อไอเสีย
ฮะ อ่า
มันก็จะดูแปลกตาดีเพราะว่าตอนสมัยเด็กๆอยากได้ฮาร์เลย์แต่ไม่มีตังค์
ครับ อ่า
ก็เลยทำแบบโอ้เหมือนสองสูบแล้วกันออกท่อคู่งานสนุกสนุกครับผม
ครับ เออ ครับผมในความคิดของเกสคิดว่าอะไรที่มันดึงดูดสายตากรรมการให้มาเทคะแนนให้รถคันนี้
ก็น่าจะเป็นชุดหน้าแล้วก็ถังครับผมเพราะว่าเราเห็นมาแต่ไกลเลยว่าอุ้ยล้อแม่งโตประหลาดมาจากไหนวะเนี่ย
อ่า อ่า
แล้วก็ถังทำไมมันเนียนอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับผม
ครับผมคันนี้ก่อนที่จะขึ้นเวทีประกวดมันจะต้องมีช่วง test run
ใช่ครับ
คันนี้ก็
ก็เขาเรียกอะไรผมทำมาตั้งนานมันขี่ได้อยู่แล้วอ่ะ
อ่าครับ
ก็แค่มาเก็บงานเฉยๆครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
ครับ อ่าแล้ววันนี้สำหรับรถคันนี้คว้าไปได้ถึง2รางวัลในงานประกวดปีนี้
ใช่ครับผม
มีความรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกตอนแรกผมคิดว่าน่าจะได้แค่คาเฟ่อย่างเดียวแล้วได้อะไรนะ
อ่า
detail work
Detail work อ่า
detail work เพิ่มอีกก็รู้สึกโอ้ประหลาดใจประทับใจครับผม
ครับ อ่าและในอนาคตคิดว่ามันจะขยับไปอีกไหมทรง
รู้สึกดีใจ คันนี้ครับอ๋อไม่นะครับก็คือเสร็จมา
ครับ อ่า
final แล้วครับผมจบแล้ว
อ่า ก็คือมันคว้ามา2รางวัลแล้วถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะแสดงว่าในเวทีประกวดครั้งต่อๆไปไม่รู้รายการไหนอะ
ใช่ ใช่ ครับผม
รถที่เกรซจะสร้างเป็นคันใหม่
ใช่ครับเป็นคันใหม่เป็นทรงใหม่ไม่ใช่แนวคาเฟ่แล้ว
อืม ครับ อ่า
เดี๋ยวเราจะ ไปสักไปแนว chopper มั่ง
อ่าครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวก็รอดูนะครับสำหรับผลงานชิ้นต่อไปของเกรซ
ครับผม
ตอนนี้สำหรับเพื่อนๆหรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของรถ custom ถ้าเขาอยากจะทำรถเพื่อมาขึ้นเวทีประกวดบ้างเกรซมีอะไรแนะนำบ้างครับว่าเราจะต้องทำไงเพื่อให้มันดึงดูดคะแนนจากกรรมการได้
เขาเรียกว่าเราต้องหาแนวเป็นของตัวเองก่อนแล้วก็หาสไตล์แล้วก็วิธีการสร้างให้มันแตกต่างจากคนอื่นครับก็อย่างที่ได้
ฮะ อ่า
Best of Show อันนั้นเขาโอเคยอมรับว่างานแตกต่างกับชาวบ้านจริงยอมรับเลยคันนั้นครับผม
อ่า อ่า ครับ อืมอืมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับในเรื่องของการ custom รถสามารถติดตามผลงานหรือสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆกับเกรซติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ได้ที่ Facebook อาทินันท์ชัยมุสิกครับภาษาอังกฤษ
อ่า
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เนาะ
ใช่แล้วก็เพจ
ครับ
JCC ครับผมแล้วก็
ครับ
IG JCC ครับผม
ครับผมก็สามารถติดตามผลงานหรือว่าดูอะไรผลงานต่างๆของเกรซได้ทางนี้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเกรซมากครับสำหรับข้อมูลนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ